สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับชอเชษ สิทธิ์ช่างโมทย์วาล์วซิ่งสปริงโตนะครับ วันนี้จะพามาดูเดก้า195นะครับ ของเสี่ยเอกครับบ้านช่างปี ตัวนี้เป็น ตัวแรกๆเลยนะครับ ที่ช่างโมทย์ ได้ทำปั๊ม เป็นคันแรกๆเลยครับนี่สวัสดีครับ สวัสดีครับเสี่ยเอกครับ <laughs> ยิ้มแฉ่งเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเขามีอะไรบ้าง รถนี้นะครับ หล่อเหมือนกันนะครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูข้างในเครื่องนะครับ ว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้าง จริงๆคันนี้เป็นสายหมกนะครับ สายหมก เจ้าของเขาไม่ค่อยอยากจะโชว์นะครับ นี่ครับ เป็นโบ TF08 นะครับโครงป่ามืด ติดตั้งโดยช่างโมทย์นะครับ ก็ประมาณ สัก2 ปี 3 ปีได้เนาะใช่ไหมครับ3 ปีประมาณ3 ปีนะครับ ช่างโมทย์ติดให้พร้อมอินเตอร์นะครับ
ตรงเมกา27
ครับ แล้วก็มี กรองเดก้า27นะครับ พามาดูนะครับ ตัว195ครับ ตัวนี้ 6HE ครับปั๊ม ช่างโมทย์ครับ เป็นตัวแรกๆเลยครับ ข้างในจะหมกด้วยเวท ตัวหนึ่ง ครับเวทเบา ทำให้มาเร็วนะครับ ตัวนี้เป็น รองใหญ่ ครับ ดูสวยเหมือนกัน ครับผม ใครเจอก็ทักทายได้นะครับนี่ติ๊กเกอร์ ทั้งหมดนะครับ ตัวเก่าตัวแรกๆเลย 3-4 ปีได้ครับ ท่อ แฟต4นะครับ โครงนี้เป็นโครงปลามืดนะครับ ก็โบ TF08 พร้อมอินเตอร์ ก็อยู่ประมาณ 30,000 กว่าๆครับ 30,000 กว่า 30,000 ปลายๆครับ ดูข้างใน ครับ เดี๋ยวเราจะของเข้ามานะครับ ติดเครื่องได้ไหมครับพี่
ตำรวจมาด้วย
ตำรวจมาทำไมเนาะตำรวจ
มาจับรถเด็กแว้นอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวให้เจ้าของเขาติดเครื่องกันดูครับ เดี๋ยวฟังเสียง หวานๆนะครับ ฟังเสียงหวานๆ <laughs> ตำรวจ จับเด็กแว้น <laughs> เด็กแว้นเยอะครับแถวนี้ นี่ครับ มาฟังเสียงหวานๆ เจ้าของรถกำลังทำชั้นอยู่ <laughs> มาเร็วครับเครื่อง สะดุ้งเลย โอ้เสียงโหด แน่นดีครับเสียงแน่นดี <laughs> นะครับ ควันกำลังสวยเลยครับ <laughs> ครับพลัง TF08 นะครับ โป่งป่ามืดนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ พามาดูแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ